สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครับดุ่ยรัชดานะครับ วันนี้ ผมพาทุกคนมากางเต็นท์ที่ทะเลนะครับ ทะเลที่ผมมาเนี่ยครับคือทะเลโพฮังครับ ไม่ใช่ดิทะเลกัมโปครับประเทศเกาหลีใต้ครับ ช่วงนี้ประเทศเกาหลีใต้เป็นฤดูใบไม้ร่วงครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างเย็นครับตอนนี้ อากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับ และลมก็แรงด้วยครับไม่รู้ว่าเต็นท์ผมจะพังหรือเปล่าครับดูด้วย ข้างบนเนี่ย ลมแรงมากเลยครับ วันนี้ก็มากางเต็นท์คนเดียวนะครับไม่มีเพื่อนมาครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ เขินครับเขินอายกล้องครับตอนนี้ <laughs> พูดไม่ถูกเลยครับ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ 18 องศาครับ18 องศาครับมีลมหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ18 องศาครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วครับ มืดแล้วครับ มาคนเดียวครับ เดี๋ยว พาไปดูในเต็นท์ดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นภายในเต็นท์ผมนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ อากาศเย็นเลยครับ ก็จะมี กระเป๋าของ กระเป๋าเสื้อผ้า ถุงนอน2 อันครับกลัวหนาว แล้วก็ ที่ปูนอนครับ นั่นก็จะเป็นขาตั้งกล้องครับ นี่ก็จะเป็น มีไฟด้วยครับเอาไฟซื้อไฟมาติด ให้สวยงามครับ แล้วก็นี้ก็เป็นแก๊ส ไฟสปอตไลท์ มีโต๊ะเก้าอี้ ก็ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ผมมาคนเดียวครับวันนี้ผมมาคนเดียวชวนเพื่อนแล้วชวน เพื่อนเพื่อนไม่มีใครมาสักคนครับก็เลยได้มาคนเดียวครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เตาย่างครับ เตาถ่านเตาย่างเตาถ่าน อันนั้นก็จะเป็นมีหม้อมี ถ่านฝั่งนู้น ครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้แหละครับ โอเคเนาะ ย่างหมูครับ แอน เปิดก่อนครับ แอน อร่อยครับ ตัดหน่อย หมูย่างครับ อร่อย ดึกแล้วครับ เตรียมตัวนอนแล้วครับ ข้างนอกลมแรงมากเลยครับวันนี้โอ้ เต็นท์จะรอดคืนนี้หรือเปล่าข้างนอกนะ <laughs> ลมแรงมากเลยครับ แกะถุงนอนกันครับ นี่เป็น ถุงนอนนะครับ แกะมาก็ เป็นแบบนี้ ใหญ่อยู่ครับแล้วก็สามารถ รูดซิปให้มันใหญ่เหมือนผ้าห่มได้เลย ผ้าห่มครับ โอ้ใหญ่ครับเนี่ย ไม่หนาวแล้วครับคืนนี้ มี2อันครับ โอเค โอเค สำหรับวันนี้ก็โอ้ลมดูเต็นท์โยกแล้ว ต้องนอนก่อนครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ โอ้ฝนตกครับเพื่อนๆโอ้ อยู่ดีๆก็ฝนตกครับ ตายแล้ว กำลังนอนดีๆเลยฝนตกอ๋อ ตกหนักด้วยครับเนี่ย สวัสดีตอนสายครับทุกคน ตื่น มาต้มน้ำ กินมาม่ากับกาแฟครับ นี่ครับ เป็นมาม่า รส เนื้อนะครับเป็นมาม่าเกาหลีรสเนื้อนะครับตัวนี้ แล้วก็ กาแฟซองครับ บรรยากาศตอนเช้าไม่หนาวเท่าไหร่ครับ ที่แรกว่านึกว่าจะหนาวไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับตอนนี้ แต่ลมยังแรงเหมือนเดิมครับ ท้องฟ้าแจ่มใสโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ครับ สดชื่นครับ นั่งจิบกาแฟดูซีรีส์แล้วก็กินมาม่าครับเช้านี้ บรรยากาศก็ดีครับ คลื่นลมยังแรงอยู่เลยครับเนี่ยตอนเนี้ย แต่ก็ยังเบากว่าเมื่อคืนเยอะเลยครับเมื่อคืนโอ้โหลมแรงมากเลยครับฝนตกด้วยเมื่อคืน <laughs> เกือบแย่แล้วครับฝนตกแต่ดีครับฝนตกมาประมาณแค่ ครึ่งชั่วโมงครับ อ๋อ